เฮ้ย เส้นมันอร่อยว่ะ
<laughs> ดูหน้าโอดิ โอซูมได้พี่น้องดูสิ เรื่องกินไว้ใจอีหล่าได้เด้อจ้า
เดิมก่อนไอ้เหี้ยแม่งยับเยิน
ก็ได้
เบื้องหลังน้ำตาไหลอยู่ครับ
ปิด
มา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 จัดเลยจัดเลย เอาค่อยเข้าหมองไหนล่ะบัดที่นี่ เดี๋ยวนะ
มึงเข้าไป
ให้นางเอกเข้าก่อน
ทำไมมันสีมันผ่องจังวะ
ผ่องเพราะไฟ <laughs> มาจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนสวัสดีจ้า วันนี้นะคะ พาหนุ่มๆเมืองตรังนะคะไต่มากินของแบบว่าเสด็จสดิ่งในพี่น้องมาม่ามาเลเซียจ้ะ
หน้าผ่องนวลย่อง
หน้าพอง <laughs> เขาอยากเป็นเกาหลีก็ต้องให้เขาพองๆนะพี่น้องนะอันนี้เป็นหลานด้วยพี่น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อโอครับ
ชื่อโออันนี้ <laughs> ว่าเป็นหลานด้วย
อันนี้เจอกันแล้วนะหลายคลิป
อันนี้เจอกันแล้วหลายคลิปสามีหลานเด้อพี่น้องเด้อข้างหลังนี้ก็คือพ่อนะคะ <laughs> พ่อของสามีนะคะ มาจากมา
ติดกันเลยนี่
อันนี้ของหลานนี่จะเป็นมาม่ามาเลเซีย กล่องดำนะพี่น้องนี่นะตัว ออริจินะของอีหลาภาคกินนี่สิเป็นมาม่าชีสนะรสชีสไก่ทั้งสองแหละแล้วก็มีมันฝรั่งเผ็ดมา อันนี้ต้มเสร็จเรียบร้อยนะพี่น้อง
เอามาลองกัน
เอามาลองเลยลองเลย
มา
มา
เปิด
อันนี้ของอีหลาจะเป็นเส้นสีนี่ได้พี่น้องเห็นบ่เส้นสีเหลืองๆขาวๆนี่
ยุ่ง
อันนี้ลวกเส้นไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะเส้นยาวใหญ่เหนียวนุ่มตุยตุยจ้ะเอา
แบบนี้คือ สีดำกับสีดำ
สีดำออริจินี่
นี่ออริจิเนี่ย
ผู้ชายนี่ออริจิค่ะของเฮานี่เป็นรสชีส
ไม่เคยกินเหมือนกันต้องลองนะ
โอ้เคยกินยัง
ยังไม่เคยครับ
ยัง
ยัง
นั่นละเจอของแท้
เขาบอกมันเผ็ดว่ะเผ็ด
ป้าเคยกินยัง
ยัง
นั่นละเดี๋ยวเจอของแท้
ดูแต่พวกเจ้ากินนี่แหละ
นั่นแหละเนี่ยจัดไปเลยเนี่ยอันเผ็ดๆเนี่ย
ไอ้ยา ซองใหญ่มากเลยอ่ะ
เอากรรไกรตัดโอ้อ่ะ
ต
พี่ตัดัให้ก่อน
ดก่อน
บีบใส่ให้หมดเลยนะ
ไอ้ยะมีบังคับด้วยว่ะเฮ้ย
ซอสของเขาบอกเลยว่าซอสเขาไม่เคยมีผิดหวังนะคะเข้มข้นแล้วก็เผ็ด
ไม่ผิดหวัง
เผ็ดมากหอมนะคะ
ดู
ถ้าเปรียบกับคล้ายๆพริกเผาอ่ะพี่น้อง แต่ว่ารสชาติมันจะต่างกันนะ
เหมือนน้ำพริกเผาเลยอ่ะ ตายแล้วโอ้ยเรา
แค่กลิ่นก็สุดยอดแล้วนะเอาซิมมือนะ โอ้โห
กินมันนี่พริกเลยนี่เว้ย
อันนี้มันก็จะมีสองซอสให้นะ นี่
ก็
อุ้ย
มีชีสด้วยอ่ะ
ของหนูรสชีสชีสไก่ไก่ชีส
ตายแล้วดูกิน
อ่ะคนๆแบบที่นี่เฮ้าอุ้ยสีแม่
มัน โอ้มันพริกสีมันสุดยอดว่ะ
นอนในแหนง
นี่ เคยเห็นไอ้พี่น้องเมือง 2-3 คลิปแล้วล่ะจ้ะกินคนเดียวนะ
โอ้ยเฮ้ยโอ้เราต้องคนให้ทั่วๆนะให้มันเดี๋ยวมันจะมาอยู่กระจุกเดียวกันเว้ย
รอบนี้ ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
เฮ้ยไม่เคยกินมา
ฉุน
กูดูสีแล้วแบบไอ้ย
ฉุนมาก
ไอ้สักคำนี้แหละ
า
ดูดิเมืองของอีหล่ะ
โอ้ยยุ่งเลือดเสือก็ข่อยนี่
สุดยอดจ้ะ เอามันร้อนนะ
ดูสีมันก่อน
ของป้าคนครบป้าหูป้าขี้โกงอ่ะ ดูดิโอ้โห ยังเหลืออยู่เลยอ่ะ
อุ้ย
ไม่หมดที
ไม่หมดนะขี้โกงนะเนี่ย เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด
<laughs> โอ้ยอย่าบีบหมดดี
เอามันจะได้รู้ ครบ
มันเผ็ด
เอามาลองกันเอาลุยจ้าหนุ่มๆ
แต่อย่ากินมันนะ
ดูดิ ชีสน่ากินมากเลยค่ะดูเบื้องสี เป็นไง
สักคำไหมสักคำ
ลองยัง
หอม
หอมไหม
หอมหอมหอม
หอมมากนะ เส้นจะใหญ่เหนียวนุ่มนะคะไก่ชีสเนี่ยเขาจะมีงาให้ด้วยนะคะซองสีเหลืองเนี่ย
ไหนลองดิลองดิ
มีงาแล้วก็มีพริกแห้งนะน่าจะพริกแห้งแหละปนๆกันเอ้า
ลองดิลองดิ เฮ้ย เส้นมันอร่อยว่ะ
อืม
เส้นมันเหนียวนุ่ม
นุ่ม
เอ้ยเส้นมันอร่อย
ต้องยกให้เขาเลยนะ
คือเรากินมาม่าบ้านเราอ่ะเส้นมันไม่ได้แบบนี้อ่ะ
มันไม่เหนียวไม่นุ่มเท่าไหร่แต่ของเขามันเหนียวนุ่ม
เดี๋ยวเส้นมันอร่อยเส้นมันอร่อยแต่พอมันใส่ซอสลงไปแล้วมันจะหวานหวานเผ็ดเผ็ด
ใครบอกว่าของข่อยว่าเผ็ด ตัวกันตัวนี้
ดูสีมันดิ อู้ อือหือ หืม
จะต้องเพิ่มความพิสดาร
นี่ถ้าได้แตงกวาน่าจะอร่อยกว่านี้
เอาพี่น้อง อันนี้เป็นมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งเผ็ด3อย่างเนี้ยพี่น้องนำเข้ามาหมดนะคะ
อืม import มาเลยทีเดียวรอบนี้
นี่
เล่นของนอกจ้ะ
มันฝรั่ง แผ่นสีดำเอา
ดูดูดู
ลองนะคะลองนะคะหนุ่มๆ เขาบอกว่าเผ็ดมาก ลองเลยน้องโอ
อื้อหือ
มันก็มันฝรั่งนะ
เป็นไง
อืม
ทำไมมันสีนี้วะ
รสชาติดีนะมีสาหร่ายปนๆด้วยใช่ไหม
ใช่
อืม
อร่อยนะยังไม่เห็นเผ็ดเลยเอากินอีกทีดิ
เออ แต่มันรสชาติมันอร่อยวะ มันอร่อยไหม
เขาบอกว่าเผ็ดมากเลยนะ
อร่อยกว่าฟิตโตเลกว่ะ
ไม่เผ็ดนะ
นะไม่เผ็ดเนาะหรือว่ายังไม่ถึงจุด
ว่านะ
อร่อยนะเหมือนอะไรน่ะที่มันที่ป้าที่หนูชอบให้ป้าซื้อให้อ่ะ
ไอ้นี่ไงไอ้ที่เป็นหนวดอะ
ไอ้ที่เป็นหนวดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
วิ่งอะไรวะ
สติงนั่นแหละนั่นแหละรสชาติเดียวกันนะ
ฟิตโตเล
เผ็ดยังคิดว่าเผ็ดไหม
เผ็ด
ตอน
เผ็ดไหม
เริ่มผิดแล้ว
แสดงว่ามันค่อยๆเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
พอกินลาจินเริ่มแล้ว
เอา
แต่ไอ้นี่เผ็ดกว่า
เราต้องแก้มกันไปนะ
โอ้ แล้วเนื้
คลิปนี้บ่มีหยังมากเลยพี่น้อง
อมันเยอะด้วยนะ
มาหอดบ้านอยู่ที่ตรังกะนั่งซูเลกันก็เลยหากิจกรรมให้หนุ่มๆสาวๆมานั่งซูเลกินกันนะพี่น้องนะ เพราะว่าสามีกับท่านได้ลองหลานกับท่านได้เคยลองมาม่ามาเลเซียนะก็เลยจัด อันนี้เอามาจากสารคามได้พี่น้อง
ของเพิ่งถึงเนี่ย สั่งเข้ามาเนี่ย
อ่ะพี่ให้ชิมของพี่หนูให้ชิมของหนู บอกเลย อร่อยดีนะ
ค่อยไม่เชื่อเลยก็ดูพริกเจ้านี่น่าจะเผ็ด
แต่มันเผ็ด แต่ว่ามันได้ texture มีชีสเบาๆแล้วก็งาเคี้ยวไปกรุบๆได้กลิ่นงา ป้าทำไมทำหน้าเผ็ดอย่างนั้นน่ะ
ก็มันเผ็ดจริงนี่หว่า โอ้
ต้องสู้ นี่อ่ะกินแก้มไป ป้ากินแก้มไป
น้ำหูน้ำตาไหลเยอะว่ะ อะไรวะ
ใครสนใจก็ สั่งตรงกับอิหล่าพากินได้เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้โห
ส่งทั่วจังหวัดนะคะทั่วประเทศนะพี่น้องทั่วประเทศเด้อ3กล่อง ค้ากันได้นะคะ3อย่างขึ้นไปค้ากันได้225 บาทส่งฟรีเด้อพี่น้องสำหรับท่านที่โอนยกเว้นพื้นที่ห่างไกลนะคะ อันนี้ก็75ออริจิก็75กล่องดำ75กล่องชมพู75มันฝรั่งก็75ถ้าสั่ง3อย่างรวมกันค้ากันนะคะ225ส่งฟรีเด้อพี่น้องคุ้มสุดคุ้มมันคุ้มบอกที่ว่า 3 อย่างอ่ะส่งฟรีพี่น้อง
ค่อยพักรถก่อนนะ
ใครยังไม่เคยลองแนะนำให้ลองนะคะจะได้รู้ถึงว่า เผ็ดร้อนมันเป็นยังไงแล้วก็เส้นที่ว่ามันเหนียวนุ่มซอสที่ใส่มันหอมยังไงนะพี่น้องนะ ต้องลองค่ะ
เฮ้ยแต่มันหอมจริงแต่รสชาติสุดยอดไปหน่อย
<laughs> ดูหน้าโอ้ดิ
สุดยอดไปหน่อย
คนผิวขาวนะพี่น้องเอาโอซูมได้พี่น้องดูสิ
แดงมาเลย
แดงหมดแล้วอย่าให้เด้ออดเอาเด้อหล่าเด้อ
ทำไมยิ่งกินน้ำแล้วมันยิ่งเผ็ดวะ โอ้ เออ
ถ่ายทำคลิปเป็นแบบธรรมชาตินะพี่น้องบ่ประดิษฐ์ประดอยนานอยากให้เห็นถึงว่ามาหอดบ้านแล้วเฮ็ดแบบใดกับครอบครัวนะพ่อกับแม่กะ
โอ้
ยืนให้กำลังใจนางให้กำลังใจ เดี๋ยวสิไปให้เพิ่นลองอยู่ ร้องไห้แล้วอ่ะ
ทิชชู่ไหม
เอาทิชชู่ไหม เดี๋ยวเจอเพื่อนนะ บอกเลย ลองเลย อร่อย
โอ้โห มึงท้ากันเลยคนละป๋อง
แซ่บบอแซ่บบอ
เฮ้ยสุดยอดว่ะ
แต่ว่าพี่ว่ามันฝรั่งโอเคนะ
ใช่
พี่อ่ะคิดว่ามันจะแบบเผ็ดแบบไม่อร่อยอ่ะ แต่นี่คืออร่อยนะ ความเผ็ดมันไม่ได้เผ็ดมาทีเดียวตั้งแต่คำแรกอ่ะ ค่อยๆเพิ่มระดับ แตกต่างจากมาม่าคำแรกเผ็ดเลย
คอยกินน้ำจะครึ่งขวดเลย
ปลาต้องกินมันฝรั่งควบคู่อร่อยนะเอาจริง <laughs> หนู
เฮ้ยยิ่งข้างล่างอ่ะยิ่งเผ็ดมากเลยนะ เพราะว่ามันซอสมันไปอยู่ข้างล่างหมดเลยอ่ะ
กินรวมกันอร่อยมากเลย อุ้ยเฮีย
โอ้ย
<laughs> อุ้ยเฮียเฮียแปลว่าหกนะคะ
เอาไป โอ้โห จนกินอะไรก็เผ็ดทุกอย่างอ่ะ
เฮ้ยแต่ของพี่โอเคนะ หรือว่าพี่พูดมากว่ามันเลยไม่เผ็ด
เผ็ดมาก
เผ็ดมากสำหรับโอเผ็ดมากใช่ไหม
ใช่
ของป้า
เหมือนกัน
เหมือนกัน ของค่อย รสชีสถือว่า กินพอได้นะ ไม่ถือว่าเผ็ดมาก
ดูนี่ โลโก้ยังเป็นลูกควันไฟเลยเป็นไฟเลย โอ้
หมดยังเนี่ยโอ้โห
บอ
หมดยังเนี่ยยังเหลืออยู่ของโอเหลือนิดเดียว ป้าขี้โกงหลาน
บอยกินบ่ไหวแล้ว ดูหน้าดิ เฮ้ย นี่มันทรมานรอบดึกชัด
กล่องชมพูอร่อยมากเลยนะ แล้วกินใส่นี่นะ เนี่ย เคี้ยวไปกรุบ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 อร่อย มันแสบหลายพี่น้อง แนะนำนะ ถ้าใครอยากกินง่ายๆสบายๆแสบ อันนี้เนี่ย ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เพราะมันเผ็ดมาก
ๆโอ้ ไม่ไหว
แซ่บแซ่บบอแซ่บแซ่บบอ
กินน้ำมากกว่ามาม่าแล้วตอนนี้
ยอมแล้ว
ยอมแพ้
โอ้ไม่ไหวว่ะ
ร้องไห้เลย
ดูกล้อง ดูกล้อง ดูกล้องดูกล้อง
เนี่ยจ้ะพี่น้อง กะ ว่ามีอย่างมากมายนะน้องยกน้ำส้นจนหมดขวดแล้ว
โอ้ยชอบของน้ำเลย
โอ้กินน้ำไปก่อนเรียบร้อยน้ำอ่ะ มันต้องค่อยๆจิบ
ถามโอ้นี่เป็นไง มาม่ามาเลเซียกล่องสีดำ
อ่ามันเผ็ดร้อนแต่เส้นมันนุ่มเหนียวดี
เหรอให้ผ่านไหม
ใช่ ผ่านครับ
รู้สึกว่ามันแปลกใหม่ไหมเอาจริง
มันก็แปลกใหม่สำหรับคนที่แบบไม่เคยลอง
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถือว่าโอเคเนาะ
โอเค
แต่เรื่องความเผ็ดยกให้ไหม
ยกให้เลยเต็มเลย
ยกให้เลย
เหงื่อแตกเหงื่อแตก
ของป้ารู้สึกยังไงป้ากินครั้งแรกอ่ะ
เส้นอ่ะโอเคกลมกล่อม แต่พอใส่ซอส อยู่ล่างๆเข้าไปเนี่ย ชัดเจน
แล้ว
เผ็ดมาก
แล้วถ้าให้เลือกกินเนี่ย เอาอีกไหม
มันก็ต้องกินดีกันแหละ
ก็กินอีกใช่ไหม
อืม
รู้สึกสู้ซ่าไหม นี่แหละเขาถึงบอกว่า
มันดี
แก่แล้วต้องลองอะไรใหม่ๆ ชีวิตจะได้สุดซ่าสุดซ่าเห็นว่าไหมพี่น้องพี่น้องสำหรับอิหล่าพากินนะ
เออ
อันเนี้ยเคยลองแล้ว มันเผ็ดจริงนะ ยิ่งถ้าไม่ได้กินข้าวรองท้องมาก่อน มันจะแสบท้องนะ ถ้าใครเป็นโรคกระเพาะแนะนำให้กินข้าวก่อนนะคะ ก่อนที่จะมากินมาม่าเผ็ดมาเลเซียนะรสชีสเนี่ยพี่น้องไก่ชีสกล่องสีชมพูเนี่ย เผ็ดเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้เผ็ด มากเท่ากับกล่องดำนะ รสชาติอร่อยหอมชีสเบาๆแล้วก็เวลาเคี้ยวไปก็จะได้กลิ่นของงานะคะ เพราะว่ามันจะมีอันเนี้ยงาให้
ชีสนา
งาให้นะคะ แล้วก็ส่วนเนี่ย
อ๋อ
อันเนี้ย
อันนี้อร่อย
บอกเลยว่า ไม่คิดว่ามันจะรสชาติดี คือมันเป็นสีดำนะพี่น้อง มันเป็นแผ่นสีดำสีแผ่นใหญ่กว่านี้เด้ออันนี้มันหักนะมันจะเป็นเนี่ยมา
อร่อย
มันฝรั่งนะเผ็ดเขาบอกว่าเผ็ดมาก แต่ว่าเราสามคนลองกินแล้วมันไม่เผ็ดมากนะ มันค่อยๆเนาะ ค่อยๆเพิ่มความเผ็ดเข้าไป อร่อยเหมือนไอ้อะไรว่ามันฝรั่งไอ้ที่มัน
ฟิตโตเล
ไอ้ที่มันมีหนวดนะพี่น้อง
ไอ้ขวดสีเขียวขวดสีแดงอะ
รสชาติอย่างนั้นเลยนะ อร่อยดีนะสำหรับใครที่ อยากจะแบบมีกิจกรรมร่วมกับครอบครัว ร่วมกับแฟนร่วมกับ พ่อกับแม่ลูกๆนะหลานๆนะก็สนใจทักแชทสอบถาม add ลิงก์ไลน์ใต้คลิปมาได้นะคะ ออริจิคัพดำกล่องดำนะคะ75 บาท อันนี้ก็ชีสกล่องชมพู 75 บาท มันฝรั่งเผ็ดก็ 75 บาท แต่ว่าถ้าพี่น้องสั่งซื้อ 3 อย่างขึ้นไปนะคะค้ากันได้รวมกันได้ 225 บาทส่งฟรีด้วยพี่น้องเด้อสำหรับท่านที่โอนสำหรับมื้อนี้หลาผ้ากินกับหลาน แล้วก็สามีราตรีสวัสดิ์สวัสดีจ้า เอาหรือว่าที่นี่พักเป็นนางไห้